สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงผ้าเลยองพิมพ์ลายนะคะ ผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบสอง บาทค่ะ อ่าลูกค้าจ๋าไปต่อไม่รอนะคะ ลูกค้าจ๋าไปต่อไม่รอแล้วนะ รายการสุดท้ายของวันนี้ เราขอส่งท้ายด้วยโปรโมชั่นค่ะ ลูกค้าจ๋าโปรดีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวสำหรับสมาชิกบ้านของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าจากราคา แปดพัน บาทเราไม่ขายนะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบ้านของเรา แปดพัน เราไม่ขายเราให้ลูกค้าไปเลย ในราคา หกพัน บาท ลูกค้าจ๋าจากต้นทุน สามสิบสอง บาทเหลือเพียง ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ่าย ยี่สิบสี่ บาท
ค่ะ
ลดไปเลย
จ้า
กระสอบละ สองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ
สุดคุ้มจริงๆค่ะพี่นางค่ะ ลดไปเลยกระสอบละ สองพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
แนะนำใครที่สนใจสามารถ
จ้า
ซี เอฟ ได้เลยใครที่เล่นประจำ
ได้เลย
ซีเอฟ
จ้า
ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
สวยเลยลูกค้าจ๋า หกพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับสมาชิกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายนะ เป็นพิมพ์ลายทุกตัวลายดอกลายจุดลายกราฟงกราฟิกลายตะแคงลายนอนลายมาทุกลายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทั้งผ้าซิลผ้าโพลีผ้าเลยองนะคะ ลูกค้าจ๋าปกติ แปดพัน เราก็ว่าคุ้มแล้ว ต้นทุน สามสิบสอง เราก็ว่าคุ้มแล้ว ลูกค้าจ๋าตอนนี้สมาชิกบัคของเราลูกค้าจ๋าเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้น หกพัน บาทเท่านั้นต่อกระสอบน้ำหนัก สี่สิบห้า โลคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบสี่ บาทต่อตัวจ้า
ใช่ค่ะ แล้วเป็นกางเกงเอวยืด
จ้า
หมดปัญหาค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ค่ะพี่นางค่ะ
ยังไงคะ
หมดปัญหาเรื่องไซส์
อ่ะ จ้า
ไซส์ S ใส่ ไซส์ M ใส่ไซส์ L ใส่เอ็กซ์
ได้ ได้ ได
แอลใส่
้
ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้ แต่อาจจะต้องอันนี้เรื่องเรื่องขา
ได้จ้ะ
วัดช่วงขานะคะลูกค้าจ๋าขาโต้ยนะคะแต่ว่าเป็นเอวยางยืดทุกตัว
ค่ะ ขาโต้ย ขาโต้ย ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ง่ายใส่สบาย ใส่แล้วลูกค้าจ๋าเดินตีลังกาก็ได้
เดินยังไงหนอ
ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่หลุดแน่นอนเพราะว่าเป็นเอวยางยืดนะคะ
อ่ะ ใช่
ลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะคะ
ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจ ซีเอฟได้เลยค่ะ
หกสองสองค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ราคา แปดพัน บาทเราไม่ขายนะ กระสอบนี้ แปดพัน บาทเราไม่ ขายเราให้สมาชิกบัคของเรา เราคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆ ยั่วๆกันไปเลย
ค่ะ
หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบัฟใจดีมาก
จ้า ค่ะ ยังไงคะ
พี่นางค่ะซื้อเลยสี่กระสอบซื้อเลยสี่กระสอบค่ะลูกค้าจ๋ากระสอบได้ไปเลยกระสอบละ
จ้า จ้า
หกพัน บาทลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกโดยอัตโนมัติเลยนะคะสุดคุ้มจริงๆค่ะป้าสวย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สวยเลยโปรโมชั่นคือสุดคุ้ม
สวยอ่ะ อ่ะ
สุดคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ดูสวย
แนะนำอุ๊ยสวยได้เลย
สวย
ได้เลย
โอ้โห
อ่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้สุดคุ้มมาก โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นยั่วๆ โปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคทุกท่าน ลูกค้าจ๋าสินค้าเหลือไม่เยอะแล้ว เอฟก่อนได้ก่อนซื้อก่อนได้ก่อนเก็บก่อนได้ก่อนจ้า
ใช่ค่ะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะใครสนใจสามารถ
ค่ะ จ้า
เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อย่าถามว่ามีลายอะไรบ้าง
จ้า
ลูกค้าจ๋ามีมาทุกลายค่ะลูกค้าจ๋ายกเว้นแอปพลิเคชันไลน์นะคะพี่นางค่ะไม่มี
ค่ะ แอปพลิเคชันไลน์ก็มี add ไลน์หาเซล
<laughs> ได้เหมือนกัน
ได้
ได้เหมือนกันปัดมาทุกลายจริงๆลายตรงลายขวางลายจุดลายหัวใจลูกค้าจ๋าลายดอกมงดอกไม้เรียกง่ายๆว่าพิมพ์ลาย
อ่ะ ใช่ค่ะ จ้า จ้า
พิมพ์ลายของเท
ใช่
ลูกค้าจ๋ามองนานๆไม่ได้นะ
ค่ะ เพราะว่าตาลาย
ตาลาย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลย เป็นกางเกงพิมพ์ลายค่ะ ลูกค้าจ๋ามีผ้าซิลผ้าโพลีผ้าเลยองลูกค้าจ๋ามีคละมาในหนึ่งกระสอบนี้
มีหนึ่งฤทัย หนึ่งฤทัยนะจ๊ะ เขียนว่ารอส่ง
ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ยั่วๆนะคะ สี่สิบห้า โล แปดพัน บาท คุณภาพเกรด A ยั่วๆ แต่สมาชิกบัคของเราค่ะ แปดพัน ไม่ต้องโอนนะ แปดพันห้าสิบ บาท แปดพันหนึ่งร้อย บาท ไม่ต้องโอน ลูกค้าจ๋าโอนยอดเพียง หกพัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่าขนส่งลูกค้าก็ไม่ต้องโอนเพราะว่าค่าขนส่งเก็บปลายทางลูกค้าจ๋ากายจ่ายกับกาย
จ้า จ้า กาย
จ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยกระสอบหนึ่งอ่าประมาณ
ได้เลย
แปดสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
สวยๆอ่ะ
สวยๆยั่วๆ
สวย ปาดลาย
ไม่อยากผ่านเลยค่ะ
ลาย
ลายแบบว่าลายจริงลายจัง ลูกค้าจ๋าลายทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีตัวไหนที่ไม่ลายนะ
ใช่ค่ะเขาตั้งใจลายจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าดูสวยมาก
ตั้งใจลายจริงๆ ตอนนี้ก็ลายเหมือนกันตาลาย
ตา
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ผ้าใหม่ผ้าสะอาด ลดต้นทุนซักรีดได้ซื้อไปหนึ่งกระสอบไม่ต้องซักก็ได้
เอช แอนด์เอ็ม ค่ะ
ไม่ต้องรีดก็ได้ ลูกค้าจ๋าสะบัดขายได้เลยนะคะ
ป๊าดพี่นางค่ะ
ยังไงคะ
ตัวนี้เหมาะกับหนูมากเลยอะใส่แล้วรู้สึกขายาว
โอ้
สูงประมาณสองเมตรครึ่งนะพี่นางค่ะ
อะ ได้เลย
อ่ะ สวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบงานประมาณนี้ใครชอบแบบว่าแต่งตัวกางเกงแบบจัดๆแบบนี้ลายๆแบบนี้แนะนำสวย
จ้า ค่ะ แบบว่า พี่ชอบค่ะน้ำพี่ชอบแบบนี้ สวยพี่ชอบแบบนี้เพราะว่าเวลาพี่ใส่ไปไหนมาไหนเขาจะได้มองเห็นพี่แต่ระยะไกล
ป๊าดลายดอกพี่นางจ๋า ข้ามถนนได้สะดวกอ่ะพี่นางหรือว่าจะสาวหวานๆแบบนี้ค่ะพี่นางค่ะใส่กระสีขาว
ใช่ ยังไงคะ อ่ะ ก็เหมือนได้ก็ได้
เก๋ๆหวานๆอ่ะมีมาหมดพี่นางจ๋ามีมาหมดใช่ค่ะ
อ่ะ ได้ทุกสไตล์อ่ะแบบนี้ก็มีมา ลูกค้าจ๋าบางตัวเขาจะเป็นคล้ายๆกับทรงกระโปรงก็มีนะ
อ่ะคูลอต
ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้มีทุกอย่างจริงๆ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ยั่วๆต้นทุน สามสิบสอง บาทว่าคุ้มแล้วสมาชิกบัคเหลือยี่สิบสี่บาทจ้า
ยี่สิบสี่บาทพี่นางค่ะต้นทุนยี่สิบสี่บาทตัวนี้ตัวนี้หนูจะขายประมาณสองร้อย
จ้า ยังไงคะ อ่ะ จ้า เท่าไหร่นะคะ
สองร้อย
ป๊าด
ตัวนี้หนูจะขายประมาณสองร้อยสวยอ่ะสวยเลยลูกค้าจ๋า
จ้า เอา ลูกค้าต้นทุน ยี่สิบสี่ บาท ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้นะ ลูกค้าคัดแยกขายได้เลย ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่งร้อยได้เลยจ้า แต่น้ำขาย
ใช่ค่ะ
สองร้อย ใช่ไหมพี่ขอเน้นไปไวค่ะ
อ่ะ
สองตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ะได้อุ้ยได้
อ่า สองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ตัวละร้อยก็ได้ใช่แล้วลูกค้าจ๋าเพราะต้นทุนยี่สิบสี่บาทจ้า
ได้เด้อต้นทุนยี่สิบสี่บาท ใช่ค่ะสวยมากป้าไม่อยากให้เขาแยกกันเลยเอาไปทั้งกองลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ ยังไงคะ ไปทางกอง อย่าแยกเขา
สวยนะดูลูกค้าจ๋าดูลายสีส้มนี้สวยจังเลย
อันนี้ไม่ใช่สีพื้นเด้อ
อะไรคะ
มองจากในโทรศัพท์ไม่ใช่สีพื้นเด้อเขาเป็นลาย
ยังยังลาย
เขาเป็น ยังจะลาย
ยังคอนเซปต์เดิม
อ่าเขาเป็นลายนะคะ
ลาย
ลูกค้าจ๋า
ป้าสวย
อ่ะลูกค้า F ได้เลย ลูกค้าจากกระสอบนี้ใครสนใจ F ได้เลยนะคะ แปดพัน บาท สี่สิบห้า โลคุณภาพเกรด A สมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋า หกพัน บาทค่ะ คุณภาพเกรด A สี่สิบห้า โลค่ะ ลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคมีแต่ได้กับได้เด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมาก หกพัน
ค่ะ
บาทนะคะใครที่สงสัยว่าจะเป็นสมาชิกยังไง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรามีหลาย step มาก
จ้า
ซื้อสินค้าราคาปกติที่ไม่ได้ร่วมในรายการโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าให้ครบ
อ่ะ จ้า
สองหมื่น
จ้า
ภายในเดือนเดียวกันได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกบัคเลยหรือ
จ้า อ่ะหรือ
หรือหรือสายใจร้อนสายใจเร็วลูกค้าจ๋าอยากได้โปรโมชั่นซื้อโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าให้ยอดครบ
ค่ะ จ้า
สองหมื่น จะรวมทุกรายการเลยก็ได้
ค่ะ ได
ให้ครบ สอง้หมื่น ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้ส่วนลด หนึ่งพัน นะแต่ว่าคุ้ม
ค่ะ คุ้มมาก
ก็จะได้ราคาโปรโมชั่นทุกกระสอบเลยค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากและได้เป็นสมาชิกไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากคุ้มจริงคุ้มจังลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคมีแต่ได้กับได้เด้อ
คุ้มอุ้ยสวย ใช่ค่ะ
คืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุเป็นแล้วเป็นเลยลูกค้าจ๋าเป็นตลอดชีพได้เลยจ้า
ใช่ค่ะแล้วไม่มีรักษายอดไม่ต้องแบบว่าอุ้ยฉันต้องซื้อยอด
ค่ะ
สองหมื่น ทุกเดือนไม่จำเป็นค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรักษายอดเป็นแล้วเป็นเลยลูกค้าเป็นวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าหยุดขายไปอีกสองปีมาก็ยังเป็นอีกนะคะอุ้ยสวยๆลูกค้าจ๋า
จ้า ค่ะ ค่ะ จ้า อุ้ยสวยอันนี้มีโบด้วย
อุ้ยเก๋
นี่นะคะผูกโบตรงเอเอวนะคะ
อ่ะเรียบเรียบ
จะไป อ่ะ
เรียบเรียบหนูก็มาอ่ะ
เรียบๆก็มา ป๊าบ
สวย
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็รีวิวคร่าวๆนะคะ ให้เห็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าบจะสวยมาก
สวยเลย
สวยจริงลูกค้าจ๋าอ่ะ
ลายแจ่มมาก
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงผ้าพิมพ์ลาย ผ้าซิลผ้าโพลีผ้าเลยองนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ตัว อ๋อ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าขออภัยนะคะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการ สามสิบสอง บาทค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรา จากปกติราคา แปดพัน บาทนะคะ สมาชิกบัครับไปเลยในราคา หกพัน บาท จากต้นทุน สามสิบสอง บาท เหลือเพียง ยี่สิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ